แถลงข่าวเปิดตัวไหมไทย สุริยะยรรยง เป็น Miss Universe Thailand สมุทรสงคราม ผ่านระบบการแต่งตั้งโดยได้รับเกียรติจากนายสิริศักดิ์ สิริมังคลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม และคุณปิยาพรแสนโกสิก แม่ปุ้ย กรรมการผู้จัดการบริษัท ที พี เอ็น Global จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์เวที Miss Universe Thailand ให้เกียรติร่วมงานและเป็นสักขีพยานในการแต่งตั้งในครั้งนี้ และนอกจากนี้ยังมีผู้สนับสนุนและตัวแทนสื่อมวลชนได้เดินทางมาร่วมงานอย่างคับคั่งโดยผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมของ Miss Universe สมุทรสงครามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MUT สมุทรสงครามได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ในนามของจังหวัดสมุทรสงครามก็ต้องขอบคุณทางทีมงานคณะผู้จัดงาน Miss Universe Thailand นะครับที่ได้ ให้เกียรติทางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแล้วก็จัดให้มีการเปิดตัว Miss Universe Thailand สมุทรสงครามในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็คือคุณไหมไทยสุริยันยงนะครับก็ น้องไหมไทยก็จะเป็นตัวแทนของสมุทรสงครามในการที่จะไปเข้าร่วมในกิจกรรมการประกวด แล้วก็จะเป็นผู้ที่จะนำเอาเรื่องราวดีๆของสมุทรสงครามนะครับไป เผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับได้รู้จักสมุทรสงครามมากขึ้นนะก็ต้อง ขอบคุณน้องไหมไทยที่จะต้องทำหน้าที่นี้นะครับแล้วก็ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวสมุทรสงครามนะครับได้ช่วยกันเป็นแรงเชียร์แรงใจ นะครับช่วยกัน เชียร์ให้น้องไหมไทยเนี่ยได้ เดินทางสู่ความฝันของน้องได้อย่างสำเร็จต่อไปครับ
สำหรับแม่ปุ้ยนะคะก็ ดีใจมากค่ะ เพราะว่าสมุทรสงครามเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆจริงๆนะคะ แต่เป็นจังหวัดเล็กที่เต็มไปด้วยพลัง และโดยเฉพาะการวัดเอ่อ เค พี ไอ ของจังหวัดด้วยความสุข เป็นเมืองแห่งความสุข อันนี้คือที่สุดเลยนะคะ เป็นมันจะเป็น sustain ที่ยั่งยืนมากๆ และการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณาสละเวลามาในงานแถลงข่าววันนี้ ท่านมาเพื่ออะไร ท่านมาเพื่อที่จะฝากเรื่องราวดีๆ ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสมุทรสงคราม ให้น้องไหมไทยเนี่ยเป็นตัวแทน เป็นกระบอกเสียง ส่งเสียงออกไปให้โลกได้รู้จักสมุทรสงคราม ก็มีความยินดีมาก แล้วก็ต้องชม ซี บี คนสวยด้วยนะคะ ที่ได้จัดออกมาทุกอย่างได้เอ่อเรียบโก้ แล้วก็ตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ
อย่างแรกก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็นตัวแทนไปเอ่อ represent จังหวัดสมุทรสงครามให้กับคนทั้งประเทศแล้วก็ทั่วโลกได้รู้นะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยที่ได้รับโอกาสนี้ค่ะ จะเป็น แรงผลักดันให้หนูสู้มากๆเลยค่ะ
ส่วนตัวแล้วรู้จักกับน้องมาตั้งนานแล้วค่ะ แล้วก็เห็นเล็งเห็นถึงถึงศักยภาพของน้องค่ะ รับรองว่าอ่าเราคัดสรรน้องแล้วก็อืมพิจารณาอย่างดีที่สุดค่ะ รับรองว่าชาวสมุทรสงครามจะไม่ผิดหวังในตัวน้องไหมไทยค่ะ
คือจริงๆแล้วสาวงามที่เข้าร่วมในการคัดเลือกก็ล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติที่สุดยอดกันทั้งนั้น แต่อย่างที่เรียนนะคะ มงกุฎมีเพียงหนึ่งเรือนเท่านั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ อาจจะอยู่ที่สมุทรสงครามนะแม่
เอาละอ๋อดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปปิดซองอย่างนี้เรียกปิดซองใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามีหน่วยกรีดนะคะ ก็ทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าความสวยงามเนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา ซึ่งอันนี้หนูก็มีคะแนนเต็มสิบอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันจะต้องมากกว่าความสวยงามจากภายนอกก็คือพลังภายใน ที่จะทำให้เราเนี่ยเอ่อเป็น empower ผู้คนส่งแรงบันดาลใจไปให้ผู้คนและที่สำคัญ คอนเซปต์ของ ที พี เอ็น Global ในทุกเวทีคือนำเสนอ local to global นำเรื่องราวดีๆของพื้นถิ่นของจังหวัดออกสู่สายตาชาวโลก นี่คือพันธกิจหรือว่า mission ของเรา หนูจะต้องทำให้เต็มที่ค่ะ
ตอนนี้ก็มีเรียนเดินเรียนพูดค่ะ แล้วก็เอ่อที่สำคัญเลยคืออย่างที่บอกว่าเราจะเป็นกระบอกเสียงใช่ไหมคะ หนูก็จะต้องศึกษาเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสงครามให้มากขึ้น แล้วก็มากกว่านั้นคือหนูก็เป็นอีกกระบอกเสียงที่จะเอ่อสร้างเกี่ยวกับเอ่อเรื่องข่าวสารทั่วโลกอะค่ะ ปัญหาทั่วโลกก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตอนนี้หนูก็ศึกษาอย่างหนักมาก เหมือนที่หนูแบบจะเตรียมตัวไปสอบเลย คือหนูดูข่าวเยอะมากค่ะตอนนี้
ดีมากนะคะ อันนี้ดีมากเพราะว่า ที พี เอ็น Global ได้ประกาศเอ่อพันธกิจสำคัญไปแล้วว่าเราจะเป็นเวทีการประกวดที่มุ่งเน้นการลดคาร์บอนให้ได้มากที่สุด Neutral Carbon หนูต้องศึกษาเพราะว่าโลกนี้มันหมดเวลาแล้วในการที่จะทำร้ายมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นหนึ่งในเวทีการประกวดที่ประกาศชัดเจนเลยว่าเราจะรณรงค์เรื่องของการลดคาร์บอนอย่างจริงจังค่ะ